สวัสดีครับมาพบกับช่อง Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูวิธีการ Bias แอมป์กีตาร์แบบหลอดกันครับผม ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นกันนะครับ จะต้องเตือนกันไว้ก่อนเลยครับว่าภายในแอมป์หลอดเนี่ยมีแรงดันไฟฟ้าสูงมากกว่า สี่ร้อย โวลต์ และยังสามารถช็อตได้แม้เราจะถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ ด้วยแรงดันเท่านี้สามารถทำอันตรายให้เสียชีวิตหรือพิการได้เลย ดังนั้นหากไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานด้านไฟฟ้าแรงสูง แนะนำให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของช่างผู้ชำนาญงานจะดีกว่านะครับผม การที่จะเข้าใจการ Bias แอมป์อย่างลึกซึ้งนะครับจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจในระบบการทำงานของแอมป์ทั้งหมดก่อนนะครับผม ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดมาก แล้วก็จะต้องใช้ความพยายามในการศึกษาและทำความเข้าใจนะครับ ดังนั้นวิดีโอนี้ผมจะอธิบายทฤษฎีที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดนะ จะเน้นหนักไปในเชิงทางด้านปฏิบัติมากกว่านะครับผม เรามาเริ่มต้นกันจากทำไมจะต้องทำ Bias แอมป์กันก่อนนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือเป็นการปรับการทำงานของแอมป์ให้เข้ากับหลอดที่มีคุณสมบัติไฟฟ้าที่ต่างกัน เพื่อไม่ให้หลอดทำงานเกินขีดจำกัดนะฮะ มาถึงตรงนี้ก็จะเกิดคำถามใหญ่ๆขึ้นแล้วว่าหลอดที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่ต่างกันเนี่ยคืออะไรนะครับ ในเมื่อเราก็เปลี่ยนหลอดโดยใช้หลอดเบอร์เดิม เช่นหลอดเดิมเป็น อี แอล สามสิบสี่ หลอดใหม่ที่ใส่เข้าไปก็คือ อี แอล สามสิบสี่ บ่อยครั้งเนี่ยก็ใช้หลอดยี่ห้อเดิมด้วยซ้ำไปแล้วที่ว่าต่างกันเนี่ยมันคืออะไรที่ต่างกัน การอธิบายเรื่องนี้เราจะต้องย้อนกลับไปยังการเริ่มต้นสร้างหลอดสุญญากาศกันก่อนนะครับจากภาพนะครับเป็นการจำลองโครงสร้างของหลอด อี แอล สามสิบสี่ นะครับ จะเห็นได้ว่าภายในหลอดสุญญากาศเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแค่โลหะแผ่นแล้วก็ขดลวดไม่กี่เส้นเท่านั้นเอง ดังนั้นค่าทางไฟฟ้าของหลอดสุญญากาศนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ความผิดพลาดแค่เพียงเล็กน้อยในเรื่องของระยะห่างต่างๆของขดลวดขนาดของแผ่นโลหะ หรือส่วนผสมของโลหะที่ใช้ผลิตรวมไปถึงความหนาบางของหลอดแก้วซึ่งมีผลโดยตรงต่ออุณหภูมิภายในหลอดเนี่ย ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ก็ส่งผลโดยตรงต่อค่าทางไฟฟ้าของหลอดสุญญากาศทั้งหมดนะครับ จากรูปภาพแสดงให้เห็นถึงการกระจายตัวของการผลิตหลอดนะครับผม จะเห็นได้ว่าหลอดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผลิตออกมาเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงค่าทางไฟฟ้าตามเป้าหมายนะครับผม แต่ก็ยังมีหลอดอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่มีค่ามากกว่าค่าเป้าหมาย หรือว่าน้อยกว่าค่าเป้าหมายนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเองที่ทำการทดสอบหลอดมาจำนวนหลายพันหลอดแล้วเนี่ย ค่าที่น้อยกว่าเป้าหมายกับค่าที่มากกว่าเป้าหมายเนี่ยต่างกันได้ถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเปลี่ยนหลอดเบอร์เดียวกันยี่ห้อเดียวกัน ค่าทางไฟฟ้าอาจจะมีความแตกต่างกันมาก ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าหลอดแต่ละหลอดนั้นมีค่าทางไฟฟ้าที่ต่างกัน เราจะต้องปรับแอมป์เพื่อไม่ให้หลอดทำงานเกินขีดจำกัด คำถามก็คือขีดจำกัดนั้นคืออะไรนะครับ ขีดจำกัดของหลอดที่เราจะต้องควบคุมนั้นคือค่าที่เรียกว่า plate dissipation นะครับ คือค่าการกระจายความร้อนสูงสุดของ plate เริ่มต้นเนี่ยเรามาดูหน้าตาของ plate ที่ว่านี้กันก่อนนะฮะ ตัว plate ก็คือแผ่นโลหะสีดำๆเมื่อหลอดมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแผ่นโลหะนี้ก็จะเกิดความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะทำให้แผ่นโลหะเนี่ยร้อนมากเกินไปจนหลอมละลายได้เลย สัญญาณบอกเหตุที่ดีที่สุดที่บอกว่า plate ร้อนมากเกินไปแล้ว ก็คือการที่แผ่น plate เนี่ยเกิดความร้อนมากจนเกิดสีแดงขึ้นนะฮะ ลองค้นหาภาพใน Google โดยใช้ keyword ว่า tube red plate นะครับ ก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยครับผม ซึ่งขีดจำกัดของค่าความร้อนนี้นะฮะจะมีชื่อที่เรียกว่า plate dissipation นะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์นะฮะ อธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ ในทางปฏิบัติก็คือให้มองเหมือนกับค่าวัตต์ของตัว R นั่นแหละครับ เช่นตัว R หนึ่ง วัตต์เนี่ยมันก็จะหมายความว่าห้ามไม่ให้มีการตกคร่อมของกระแสและแรงดันที่ตัว R มากกว่า หนึ่ง วัตต์ หลอดสุญญากาศก็เช่นเดียวกันนะครับ จะต้องมีกระแสและแรงดันตกคร่อมหลอดไม่ให้เกินค่า plate dissipation นั่นเองครับผม ซึ่งค่านี้นะครับก็จะหาได้จาก Data Sheet ของหลอดนะครับผม ก็เป็นค่าที่สามารถค้นหาได้โดยทั่วไปนะครับ ดังนั้นการ bias amp นะครับก็คือการปรับค่าแรงดันและกระแสที่ตกคร่อมหลอดนะฮะไม่ให้เกินค่าขีดจำกัดของ plate dissipation ของหลอดนั่นเอง ในส่วนค่าแรงดันที่ตกคร่อมหลอดนี้นะครับแอมป์กีตาร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่สามารถปรับค่าได้นะครับ ดังนั้นก็จะเหลือเพียงแค่ตัวแปรเดียวที่เราสามารถที่จะปรับได้นั่นก็คือ การปรับกระแสที่ไหลผ่านหลอดนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแอมป์แต่ละตัวนะฮะ เราสามารถพอที่จะสรุปแนวทางการปรับกระแสที่ไหลผ่านหลอดได้ออกเป็น สาม แนวทางดังนี้นะครับ หนึ่ง Cathode Bias หรือ Automatic Bias นะครับ สอง Fixed Bias แบบปรับได้ แล้วก็ สาม Fixed Bias แบบปรับไม่ได้ครับคำถามต่อมาคือจะรู้ได้อย่างไรว่าแอมป์ของเรามีการ bias แบบไหนคำตอบก็คือเราจะต้องไล่ดูจากวงจรของหลอดนั่นเองนะครับผม เริ่มต้นให้เราทำการโหลดผังวงจรของแอมป์ที่เราใช้จาก Google กันก่อนนะครับ โดยใช้keyword ชื่อรุ่นของแอมป์ต่อท้ายด้วยคำว่า schematic ครับผม ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นแอมป์ ห้า เอฟ หนึ่ง นะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วต่อมาให้เรามองหาลักษณะของหลอด power นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ จากนั้นให้ดูที่ขาคาโทดนะครับ โดยที่ขาคาโทดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นขางองอลักษณะแบบนี้นะครับ การสังเกตขาคาโทดก็คือตัวขาเนี่ยจะเข้าตรงด้านริมของหลอดนะครับ ถ้าเห็นมีการต่อตัว R เข้ากับขาคาโทดและอีกฝั่งหนึ่งของ R เนี่ยต่อลง ground อาจจะมีตัว C หรือไม่มีตัว C คร่อมด้วยก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่าแอมป์ตัวนี้มีการจัดการวงจร bias แบบ cathode bias ครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งวงจรนะครับ เป็นวงจรของ ห้า อี สาม นะฮะ เริ่มต้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้มองหาหลอด power ก่อน จากนั้นมองไปที่ขาคาโทด จะเห็นว่ามี R ต่ออยู่ก็สรุปได้เลยว่าเป็น cathode bias นะครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตคือวงจรนี้มีหลอด power สอง หลอดมาต่อร่วมคาโทดผ่าน R ตัวเดียวกันนะฮะ ซึ่งก็ไม่ทำให้การสังเกตระบบ bias ต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะมี หนึ่ง หลอด สอง หลอด หรือ สี่ หลอด การสังเกตระบบ bias ก็เป็นแบบเดียวกันหมดครับผม เหตุผลที่เรียก cathode bias ว่า automatic bias นะครับ นั่นก็เพราะว่าตัว R ตรงขาคาโทดนี้จะทำหน้าที่เป็นเสมือนเซ็นเซอร์นะครับ คอยตรวจจับกระแสที่ไหลผ่านหลอด หากกระแสที่ไหลผ่านหลอดมากเกินไปเนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปให้วงจรที่กำหนดการจ่ายกระแส ลดการจ่ายกระแสลงนะครับ อย่างไรก็ตามการปรับแบบอัตโนมัตินี้ก็จะสามารถปรับได้ถึงระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ หากหลอดที่นำมาใส่มีค่าห่างกว่าหลอดที่โรงงานใส่มามากๆเนี่ย วงจรของแอมป์อาจจะไม่สามารถปรับกระแสให้พอดีได้ ดังนั้นแม้จะเป็นแอมป์แบบ cathode bias หรือ automatic bias เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นจะต้องมีการตรวจสอบกระแสที่ไหลผ่านหลอดอยู่ดีครับผม นี่เป็นวงจรต่อมานะครับ เมื่อเราลองดูวงจรและพบว่าขาคาโทดของหลอด power ต่อลง ground โดยตรงโดยไม่ผ่านตัว R เราสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าเป็นวงจรแบบ Fixed Bias หรือ Bias คงที่นะครับ แต่เรายังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นแบบปรับ Bias ได้หรือปรับ Bias ไม่ได้ครับผม วิธีการจะดูว่าปรับได้หรือไม่ให้เราเริ่มต้นไล่จากขา grid นะครับ ไล่ลงไปทางแหล่งจ่ายไฟนะครับผม ถ้าพบสัญลักษณ์ของตัวต้านทานปรับค่าได้ และมีการเขียนข้อความกำกับไว้ว่าเป็น bias ก็จะสรุปได้ว่าเป็นแบบปรับ bias ได้นะครับ แต่ถ้าเขียนเป็นอื่นๆ เช่น intensity นะครับ ใน แอมป์ Fender บางรุ่นนะฮะ ตัวต้านทานปรับค่าได้นี้จะไม่ใช่ตัวพอร์ตปรับ bias นะครับผม ก็จะสรุปได้ว่าเป็นแอมป์ประเภท Fixed Bias แบบปรับค่าไม่ได้ครับ ซึ่งการ bias คงที่ที่ปรับได้ลักษณะนี้เมื่อแอมป์ออกมาจากโรงงานเนี่ย การปรับ bias จะถูกปรับมาให้เหมาะสมกับชุดหลอดที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนหลอดใหม่ ค่าทางไฟฟ้าของหลอดใหม่ก็จะมีค่าทางไฟฟ้าที่ต่างกับหลอดชุดเดิมที่ติดมาจากโรงงาน ดังนั้นก็จึงต้องมีการปรับ bias ใหม่นั่นเองนะครับผม ต่อมาถ้าหากเราไม่พบตัวต้านทานปรับค่าได้ที่ต่อพ่วงกันกับขา grid บริเวณแหล่งจ่ายไฟ นั่นหมายถึงว่าแอมป์ตัวนั้นเป็นแบบ Fixed Bias ที่ปรับค่าไม่ได้นะครับ หมายถึงเราไม่สามารถจะทำการปรับ bias ที่ตัวแอมนั้นได้ ดังนั้นถ้าเกิดปัญหา red plate กระแสเกินในหลอด นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องแก้ไขชุดจ่ายไฟ bias ของแอมนะครับ เพื่อทำให้แอมเนี่ยจ่ายกระแสเข้าหลอดลดลงนะครับผม อย่างไรก็ตามแอมลักษณะเนี้ยนะครับจะปรับกระแสที่ไหลผ่านหลอดตอนออกจากโรงงานไว้ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าปกติอยู่แล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ ให้ใช้หลอดที่ทางโรงงานแนะนำหรือหากจะใช้หลอดที่นอกเหนือจากทางโรงงาน แนะนำให้แจ้งผู้ขายว่าขอหลอดที่มีค่าทางไฟฟ้าค่อนข้างน้อยนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ก็ในวิดีโอต่อไปนะฮะเราจะมาดูกันถึงวิธีการตรวจสอบกระแส plate แล้วก็การปรับ bias ภาคปฏิบัติกันครับผม